โอเคครับ ก็ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของตัว Crypto Wallet นะครับ ที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดยังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ Crypto Wallet เนี่ย เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจโดย basic อยู่แล้วว่ามันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันคือซอฟต์แวร์ที่เอาไว้เก็บคริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะทำความให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีอะไรที่มากกว่าการเก็บคริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดวันนี้นะครับก็จะพูดถึงตัวหน้าที่นะครับ แล้วก็การทำงานนะครับ แล้วก็ Public Key Private Key Seed Word อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ทำความรู้จักกระเป๋า Wallet ประเภทต่างๆ ที่เราน่าจะเคยได้ยินในท้องตลาดนะครับ แล้วก็ crypto wallet ที่ไม่ได้เป็นแค่กระเป๋ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ offline wallet มันมีอยู่จริงไหม นะครับ แล้วก็ตัวอย่างการใช้งานจริงที่อย่างที่ MC บอกนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมไปอีกเรื่องหนึ่งที่จะ เป็นการประยุกต์ใช้จริงที่มากกว่าการเก็บคริปโตเคอเรนซีนะครับ อ่ะ เล่าถึงหน้าที่หลักของ crypto wallet ก่อนแล้วกันเนาะ ย้อนกลับไปอย่างที่บอกเริ่มต้นโดยเริ่มต้นเลยนะครับว่า crypto wallet เนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจกันว่ามันคือเหมือนกระเป๋าเงินนะครับที่เราพกกันอยู่ในทุกวันนี้ก็คือ เปิดมาก็เจอเงิน เพราะเราเอาเงินไปเก็บอยู่ในนั้นนะครับ วันนี้อยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เชิงเป็นลักษณะนั้นนะครับ โดยที่จริง ๆ หน้าที่ของ crypto wallet นะครับทำหน้าที่ในการเก็บกุญแจ นะครับ keyword อยู่ตรงนี้นะครับ crypto wallet ทำหน้าที่ในการเก็บกุญแจนะครับ ไม่ได้เก็บเหรียญตรงๆนะครับ เก็บกุญแจ แต่กุญแจเนี้ยมันทำงานยังไงนะครับ ก็ ต้องอธิบายพูดถึงย้อนกลับไปในการทำงานของ Crypto Wallet อีกนิดหนึ่งลงค่อยๆจะลงลึกกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมันเก็บกุญแจแล้วทำยังไงต่อนะครับ ต้องบอกว่าการที่เราจะใช้งานหรือ interact คือมีปฏิสัมพันธ์กับตัวบล็อกเชนเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้กุญแจในการไขเข้าไป ซึ่งกุญแจเนี้ยมันจะใช้ในการทำหน้าที่ยืนยันว่าเป็นตัวเราจริง ๆ นะครับ ผมจะพยายามอธิบายให้มันง่าย ๆนะครับ ก็คือ กุญแจตัวนี้จะมีชื่อที่เรียกว่า private key นะครับ keyword ของมันก็คือ private key นะครับ เปรียบเสมือนว่าเราลองนึกง่าย ๆ ว่าตอนนี้เรามีบัญชีธนาคารนะครับ แล้วเราก็มีเลขที่บัญชีของเราอยู่ เลขที่บัญชีเนี่ย ในทางบล็อกเชนหรือในทาง crypto wallet เนี่ยเขาจะเรียกว่า Public Key หรือ Wallet Address นะครับมันจะมีวิธีการสร้างขึ้นมาที่แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่ามันคือเลขบัญชีธนาคารที่เราเอาไว้บอกเพื่อนได้ นั่นคือ Public ถูกไหมครับมันคือ Public เราเอาเลขบัญชีเนี้ยไปบอกเพื่อนมันจะเป็น string ยาวๆอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละก็ตามนั้นเพื่อให้คนอื่นหรือเพื่อนเนี่ยสามารถโอนมาให้เราได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดมาคู่กัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มี Public Key จะต้องมี private key ก็คือกุญแจในการไข Public Key ตัวนั้นเสมอ จะเป็นไปได้เพียงแค่1ต่อ1นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่า 1 address หรือ 1 เลขที่บัญชีเราเนี่ยจะมีกุญแจได้เพียงแค่ 1 ดอกเท่านั้น ไม่สามารถมีมากกว่า 1 ดอก หรือมีซ้ำกันไม่ได้ เพราะอะไร ถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่า 1 ดอก แปลว่าคนอื่นอาจจะมีกุญแจแล้วก็มาไขกระเป๋าเราได้นะครับ ทีนี้ พอเรามีกุญแจแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เราจะทำธุรกรรมใด ๆนะครับ ก็จะใช้กุญแจตัวนี้ในการยืนยัน transaction สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ น่าจะไปเร็วนิดนึง เดี๋ยวนะ กระโดด เดี๋ยวนะครับ อ้าวยาวเลยทีนี้ อ๋ออ๋อโอเคโอเค อ่ะ ปึ๊บอ่ะกลับมาก่อนว่ามีกุญแจในการไขเพื่อทำการยืนยันการทำธุรกรรม เหมือนกับว่าถ้าสมมติเรามีเงินอยู่ 100 นะครับ แล้วเราก็จะทำการโอน เมื่อกี้ section พี่แบงค์นะครับที่พูดถึงเรื่อง DeFi กับ Blockchain ได้เล่าไปแล้วนะครับ ก็คือมีธุรกรรมจาก sender นะครับโอนไปให้ receiver ก็คือ A โอนไปหา B ด้วยจำนวนเท่าไหร่ อย่างเงี้ยสมมติว่าเรานะครับเป็นคนที่จะโอน เราก็จะบอกเลยว่าโอเคเราจะโอน 100 และเราก็จะต้องเป็นคนทำการยืนยันธุรกรรมนั้น ซึ่งกระบวนการยืนยันนี่แหละที่จะใช้ตัว private key มาทำการเข้ารหัสร่วมกับ public key นะครับแล้วมันจะได้ออกอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า signature แล้ว signature เนี่ยจะเอาไปใช้ในการตรวจสอบเทียบว่าเราเป็นเจ้าของในการทำธุรกรรมนั้นจริง ๆ นั่นถึงเป็นสาเหตุว่าทำไม private key ถึงมีความสำคัญมากๆนะครับอย่าให้คนอื่นเอาไปรู้อย่าให้คนอื่นรู้ได้หรืออย่าไปบอกคนอื่นนะครับทีนี้ ตัว wallet crypto wallet เนี่ยมีแบบ นอกจากที่เราถือกุญแจคนเดียวแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านั้นไหมมีนะครับก็คือมีแบบที่เป็น advanced หน่อยก็คือเป็น multi signature ก็คือนอกจากเราที่เป็นคนถือกุญแจแล้วเนี่ยเราสามารถให้คนอื่นร่วมถือกุญแจได้ แต่กุญแจของทั้งสองคนจะเป็นคนละดอกนะครับเคยไม่แน่ใจว่าเคยดูในภาพยนตร์ไหมครับที่เขาจะ ไปเปิดตู้เซฟธนาคารเนาะธนาคารจะถือกุญแจอยู่หนึ่งดอก ตัวเราจะถือกุญแจอีกหนึ่งดอก เดินเข้าไปในตู้เซฟแล้วใช้กุญแจคนละหนึ่งดอกเนี่ยไขเข้าไป แล้วก็เปิดออกมาอันนี้แหละเขาเรียกว่า multi signature ซึ่งจริงๆ โดย ในทางทฤษฎีจะสามารถกำหนดได้ว่าจะเป็น 1 ใน 2 คนไข หรือต้อง 2 คนไข หรือมากกว่า 2 คนก็ได้ 3 คนก็ได้อะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็แล้วแต่เทคโนโลยี แล้วก็ค่า config ที่กำหนดนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบซอฟต์แวร์ที่ทำงานคู่กับตัวฮาร์ดแวร์ ก็คือมีแค่ซอฟต์แวร์อย่างเดียวเนี่ยยังทำงานไม่ได้ จะต้องมีการเข้ารหัสอีกชั้นหนึ่งโดยการใช้ ตัวฮาร์ดแวร์เข้ามาช่วย อย่างในตัวอย่างตัวนี้ก็คือจะเป็น wallet ที่ชื่อว่า SafePal นะครับที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้นะครับมี Binance เป็นคนสนับสนุนโครงการอยู่ก็คือ มันจะมีฮาร์ดแวร์อยู่ตัวหนึ่งหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีตัวที่เป็นกล้องนะครับ วิธีการก็คือเหมือนในรูปเลยก็คือเวลาเราจะทำธุรกรรมเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ในมือถือเนี่ยครับจะขึ้น QR code มาตัวหนึ่ง เราก็ใช้ตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้ในการสแกน สแกนเสร็จแล้วก็ใส่รหัส แล้วหลังจากนั้นจะสลับกันก็คือตัวหน้าจอที่อยู่บนฮาร์ดแวร์เนี้ยจะขึ้นเป็น QR code ให้เราใช้มือถือเราเนี่ยสแกนกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นมันจะ sign key ร่วมกัน แล้วก็เพื่อส่งธุรกรรมนั้น ชีวิตจริงก็ถามว่าเป็นยังไงก็ค่อนข้างยุ่งยากเพิ่มขึ้นอีกพอสมควร จากเดิมที่เราใช้คอมพิวเตอร์นะครับ คลิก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 โอเค จบ confirm เรียบร้อย ต้องมาสแกนสลับไปสลับมาสลับไปสลับมา ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยขึ้นประมาณหนึ่งนะเพราะว่าเคยมีคนเคสว่า มือถือหายแล้วเหลือแต่ตัว hardware wallet แล้วเขาก็สามารถกู้ขึ้นมาได้ เพราะอะไร เพราะว่า key มันอยู่ทั้งตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ ฉะนั้นวันที่มือถือหายเนี่ยเงินเรายังอยู่ ไม่ได้หายไปเพราะมือถือ เพราะว่ามันอยู่ในฮาร์ดแวร์ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกว่าการที่เราจะใช้งาน Crypto Wallet เนี่ยหน้าที่หลักของมันก็คือทำการ sign ตัว transaction นั้น จึงต้องใช้ตัว private key เนี่ยทำการผสมเข้ารหัสคู่กับ public key เพื่อให้ได้เป็น signature แล้วก็ Network เนี่ยจะทำการตรวจสอบว่า signature หรือลายเซ็นที่เซ็นลงไปในอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถูกต้องจริง ๆ เขาถึงจะยืนยันธุรกรรม แล้วก็นำไปจัดเก็บบนบล็อกเชน อ่ะอันนี้คือหลักการ แต่ อย่างที่บอกว่าตอนต้นนะครับ private key เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ก็จริง แต่ให้ย้อนกลับไปที่ลึกกว่านั้น ภาพนี้คือจุดกำเนิดของทุกเรื่อง คือสิ่งที่เรียกว่า seed word คือถ้าเราเข้าใจแล้วว่าเนี่ยโอเค crypto wallet เนี่ยคือการเก็บ private key ใช่ไหม จริง ๆ แล้ว private key เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจาก seed word หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ หลายคนใช้อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่จริง ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็พื้นฐานมากที่สุดเพราะอะไร เพราะว่าถ้า seed word เราหลุด นะครับ seed word เราหลุดเนี่ยเขาหรือใครก็ตามสามารถเอาไป regenerate ทั้ง Public Key และ Private Key ขึ้นมาได้ ด้วยค่าเดิมเสมอ คืออธิบายให้ง่าย ๆว่า seed word 1 ชุดเนี่ยนะครับที่มีคำที่ถูกต้องเรียงตามตำแหน่งที่ถูกต้อง ต้อง2 metric นะครับก็คือมีคำถูกต้องด้วยเรียงตำแหน่งให้ถูกต้องด้วย ถ้าอย่างหนึ่งผิดก็คือไม่ได้คำหนึ่งผิดก็คือไม่ได้ มีคำที่ถูกต้องเรียงตามตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยจะสามารถใช้สร้าง wallet ได้จำนวนไม่จำกัด ไม่จำกัดก็คือมันจะสร้างซ้ำขึ้นมาได้เรื่อยๆเลเวล1เลเวล2ลงไปในแต่ละเลเวลก็จะมีจำนวนที่เป็นทวีคูณขึ้นมา ถ้าใครเคยใช้ MetaMask นะครับจะสามารถกด new account ขึ้นมาได้ โดยที่ MetaMask จะไม่บอก seed word เราใหม่ ก็เพราะว่า seed word เดียวกันสามารถสร้างกระเป๋าได้เรื่อยๆ ฉะนั้นแล้วถ้า seed word เราหลุดไป ใครที่ได้ seed word ไปก็จะสามารถ regenerate กระเป๋าขึ้นมาได้หน้าตาแบบเดิม แล้วการ regenerate กระเป๋าอย่างที่บอกมันจะสร้างอะไรครับ ก็ public key กับ private key นั่นแหละขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นถ้าสร้างมาได้ปุ๊บเกิดอะไรครับ ก็โอนออกได้หมดกระเป๋าเลย ฉะนั้นจึงมีเหตุการณ์ว่าทำไมถึงชอบมี phishing ในการหลอกถาม seed word เรา คือในยุคก่อนๆเนี่ยอาจจะถามแค่ private key นะเขาจะรู้ address public address เรา แล้วเขาก็ถามหลอกถามแค่ private key เรา แต่ถ้าเขาได้ private key เราไป เขาได้แค่กระเป๋าเดียว ยุคปัจจุบันเขาจะถาม seed word แล้วครับ เขาฉลาดกว่า ก็คือพอได้ seed word ไปเนี่ยเขาไขได้ทุกกระเป๋าเลย แล้วเวลาไขของเขา เขาก็ไม่มานั่งติดตั้งใน MetaMask กรอกทีละคำไม่ครับ มีโปรแกรม เพียงแค่เอา seed word เนี่ยกรอกเข้าไปปุ๊บแล้วกด enter มันจะ generate ขึ้นมาปุ๊บ แล้วระบบโปรแกรมเนี่ยก็จะตรวจสอบว่า account ไหนหรือกระเป๋าไหนบ้างที่ยังมี asset มันก็จะสั่งโอนเลย ฉะนั้น seed word เป็นสิ่งที่สำคัญอย่าเก็บไว้ในรูปแบบดิจิตอลถ้าเป็นไปได้ อย่าเก็บไว้ในรูปแบบดิจิตอลเพราะอะไรครับ เคยมีจริงๆมันมีเคสที่เล่ามา แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นจริงตามนั้นไหมก็คือเขาใช้วิธีการพอได้ seed word มา ทุกคนก็จะเล่นง่ายนะครับ ก็คือควักมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เพราะเราขี้เกียจจำนะครับ แล้วรูปนั้นก็ถูก backup ขึ้นไปบนGoogle Cloud หรือว่า iCloud นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าวันใดที่ iCloud หรือ Google Drive นะครับของเราถูกแฮ็กหรือถ้าเขาถูกแฮ็กแล้วเขาจะบอกเราไหมครับ ก็ไม่บอกนะแล้วพอแฮ็กไปปุ๊บมี seed word ไปปรากฏอยู่ในนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวูบเดียวหายไป เคยมีเคสหนึ่งผมจำได้ว่าเขาเป็น developer ตอนนั้นเนี่ยก็คือเขาก็ทำงานเกี่ยวกับพวกคริปโตอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วเขาก็เผลอ commit ตัว private key แค่ private key นะครับ ขึ้นไปบน GitHub ไม่เกิน 5 นาทีจำได้ว่าผมจำจำนวนที่แน่ใจไม่ได้แต่เหมือน ETH ของเขาหลักประมาณ 100 ETH เนี่ยก็คือหายไปเลยภายในเวลา 5 นาที เขาก็เลยมาเขียนเรื่องนี้เพื่อเตือนเอาไว้ ว่าอย่าทำอะไรพวกนี้ในรูปแบบดิจิตอล ฉะนั้นสิ่งที่เขานิยมทำกันก็คือได้ seed word มาก็ทำการจดใส่กระดาษนะครับ หรือเวลาที่ซื้อ hardware wallet มาเนี่ยเขาจะมี paper ให้อยู่แล้วว่าให้เราเขียนลงไป แล้วก็เอาสิ่งนั้นใส่ตู้เซฟ จริงๆ มันก็มีเป็นแบบโลหะเหมือนกันที่แบบเหมือนจะสลักลงไป เพราะอะไรครับเป็นกระดาษไฟไหม้ก็ไปเหมือนกันอะไรอย่างนี้ ก็ลองดูพยายามเลี่ยงอย่าไปเก็บ เคยมีคนมาตั้งคำถามว่า พี่คะ หนูเก็บ seed word ไว้ใน thumb drive ได้ไหมคะ จริงๆ ถ้าพูดแบบนี้มันเป็นคำที่ก้ำกึ่งมากเลยนะ ถ้าบอกว่า thumb drive ตัวนั้นเนี่ยใช้พกพาอยู่ทุกวัน บอกเลยว่ายับเยินแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว เพราะว่าเราเอาไปจิ้มเครื่องนู้นเครื่องนี้เครื่องนั้น เราไม่รู้ว่าเครื่องไหนที่มีโปรแกรม Copy ข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์เราไป ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรามี thumb drive ซื้อมาใหม่ format เรียบร้อย แล้วก็ save คิดตัว seed word ลงไป แล้วก็เก็บใส่ตู้เซฟ ก็น่าจะ safe กว่าถูกไหมแต่ถ้าผ่านไป 5 ปีหยิบมาเสียบอีกทีแล้วมันใช้ไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ฉะนั้น physical ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ มันก็จะมีประมาณว่าคำแนะนำว่าตอนที่สร้างกระเป๋าหรือจด seed word เนี่ยพยายามตัดอินเทอร์เน็ตก่อน นะครับ ก็น่าจะช่วยได้นะครับ หรือทำในเครื่องที่ปลอดภัยที่สุดก็จะดีที่สุด นะครับ Seed word จึงเป็นความลับนะครับ มันมีก็จะมีอย่างนี้นะก็คือซื้อฮาร์ดแวร์มาจด seed word เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลนิดนึง ครับ ไม่เกิน 1 เดือนรู้เรื่องแน่นอน นะครับ ทีนี้ประเภทของ Crypto Wallet บ้าง เราน่าจะเคยได้ยินว่าจะมี Hot Wallet Cold Wallet แล้วจริง ๆ คืออะไรต่างกันยังไง จริง ๆ แล้วมัน เป็นคำเรียกที่ใช้ในการเรียกความถี่แล้วกัน ความถี่ในการใช้งาน ถ้าเกิดแบบ Hot Wallet เนี่ยก็คือใช้งานบ่อยๆ มัน hot มาก มัน active มาก มันร้อนนะครับ มันก็ move ไป move มา move เข้า move ออกเงี้ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็น wallet ที่อยู่ใน exchange อย่างเช่นถ้าเราสมัคร exchange Bitkub นะครับหรือ Zipmex หรืออะไรก็ตาม อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า hot wallet ทำไมถึงเรียกว่า hot wallet เพราะว่าเงินน่ะมันจะหมุนเวียนตลอดเวลา เราใช้เทรดเนาะเราซื้อแลกเปลี่ยนเราโอนเข้าโอนออกพวกเนี้ย ค่าธรรมเนียมค่อนข้างจะต่ำอย่างที่เรารู้กัน แต่อีกแบบหนึ่งที่มันเป็น cold wallet เนี่ยก็คือ เป็นซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นฮาร์ดแวร์ wallet ก็ตาม คือต้องบอกว่า cold wallet เนี่ยมันถูกนิยามเพียงแค่ว่า เข้าถึงได้ยาก มันถูกแช่แข็งอยู่ ฉะนั้นเราเอาเงินไปเก็บในนั้น มันก็จะถูกแค่แช่แข็งอยู่อย่างนั้นแหละ เออเราไม่ค่อยได้ไปยุ่งมันมาก ก็อย่างเงี้ยก็จะเรียกว่า cold wallet ซึ่งมันอาจอย่างที่บอกเป็นฮาร์ดแวร์ก็ได้ เป็นซอฟต์แวร์ก็ได้ ไม่ได้จำกัดนะครับ แต่เราแยกตามความถี่ในการใช้งาน อีกแบบหนึ่งก็คือแยกตาม physical มันก็ง่ายๆเนาะ ก็คือเป็นฮาร์ดแวร์ wallet ก็ได้นะครับ มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือเป็น Ledger นะครับ Nano X ก็หน้าตาก็จะเหมือนแฟลชไดรฟ์ที่มีราคาแพงประมาณสัก 4-5 พันประมาณนี้ แล้วก็จะใช้เสียบสายเข้ากับ USB ของคอมพิวเตอร์นะครับในการที่มันจะทำการ sign transaction ให้ หลักการของพวกฮาร์ดแวร์เนี่ยมันก็คือ โดยปกตินะครับจะทำการเก็บ seed word อยู่ในนี้ นะตอนที่ set up เนี่ยระบบจะให้จดออกมา จดออกมาทำไมจดเพื่อเป็น backup เพราะว่าวันหนึ่งถ้าไอตัวนี้หาย แล้วเราไม่ได้จด backup ก็จะหายไปพร้อมกันนะครับ เงินทุกอย่างที่อยู่ในนี้กุญแจนะครับกุญแจก็จะหายไปพร้อมกันเลย แล้วเราก็จะกู้ไม่ได้อีก ฉะนั้นถ้าเราจด seed word เอาไว้ เรายังสามารถไป restore ผ่านทางซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ตัวอื่นก็ได้ นะครับ seed word มันเป็นแค่คำคำที่เรียงกัน 12 หรือ 24 คำ มันจะไปปรากฏที่ไหนก็ได้ ปรากฏบนซอฟต์แวร์ก็ได้ ปรากฏบนฮาร์ดแวร์ก็ได้ ถ้าเราเรียงคำและตำแหน่งได้อย่างถูกต้อง นะครับ ฉะนั้นมันเป็นที่เก็บอยู่ในนี้ อย่าจดแล้วไปบอกใคร หรืออย่าให้ใครเห็น หรืออย่าไปเก็บเป็นรูปแบบดิจิตอล ถ้าซื้อมาแบบนี้แล้วเราไปเก็บเป็นรูปแบบดิจิตอล จด seed word เสร็จเซฟใส่ txt ไฟล์โยนขึ้น Google Drive อันนี้มีคำถามเหมือนกันนะ ว่าเก็บ seed word อยู่ใน Google Drive ปลอดภัยไหม ผมก็บอกว่า แล้วมั่นใจได้ยังไงว่า จะไม่โดนแฮ็ก Google Drive เนาะ เพราะจำได้ว่าเมื่อประมาณ 3 อาทิตย์ก่อน มีเคสคนหนึ่งที่โดนแฮ็ก คือเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่อยู่ดีๆ ก็มีคนโอนออกไปหมดกระเป๋าเลย ไล่เรียงมาได้ความว่า เขาน่าจะโดนแฮ็กจาก Google Drive ตัวเองไป เพราะว่าสุดท้ายผ่านไปประมาณ 3 วัน แล้วเขามาพบว่า Google เนี่ยพยายามแจ้งเตือนเขาอยู่ว่ามีคนพยายามเข้าถึงเข้าถึงเข้าถึงจากต่างประเทศ เรียงเป็นตับเลย แล้วเขาก็บอกอ๋ออันนี้แหละ ที่น่าจะทำให้โดน ฉะนั้น seed word ที่มันเก็บอยู่ในฮาร์ดแวร์เนี่ยจดเป็น physical แล้วก็เก็บใส่ตู้เซฟไว้ อย่าไปแชร์ อย่าเป็นดิจิตอลนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ก็มีอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็น Desktop Version หรือจะเป็น Mobile Version ก็คือ SafePal ก็เป็นตัวหนึ่งเนาะMetaMask ที่เป็น Add-on อยู่บนเบราว์เซอร์นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งทำงานลักษณะเดียวกันเลย ก็คือสร้างกระเป๋าได้ หรือว่า Import กระเป๋าเข้าไปได้ใช้ Seed Word ในการทำงานสร้างกระเป๋ามาเหมือนกัน ทีนี้ต่อมาDApp เนี่ย DApp เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับ Crypto Wallet เลย หรือจริงๆ Crypto Wallet ก็เรียกว่าเป็น DApp เหมือนกัน ก็คือมันจะทำการในการเก็บกุญแจ แล้วก็ sign transaction เพื่อเข้าไปทำธุรกรรมในบล็อกเชนได้ หน้าที่ของมันมีอยู่แค่นั้น ที่เหลือเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ดึงข้อมูลจากบล็อกเชนเพื่อมาแสดงผล อย่าเข้าใจว่า MetaMask เก็บข้อมูลให้เรานะครับ สังเกตว่าเราเวลาที่ย้ายเครื่องแล้วเปลี่ยน seed word เนี่ยมันจะจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียว นั่นแหละครับ คือความปลอดภัย ทีนี้ต่อมาก็คือ Crypto Wallet เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่กระเป๋าที่เก็บกุญแจอย่างเดียวแล้ว ในปัจจุบันคือต้องบอกว่ามันเป็นพื้นฐานเนาะ Crypto Wallet มันเป็นพื้นฐานในการเชื่อมต่อโลก เข้าไปให้เอาตัวเราเนี่ยไขกุญแจเข้าไปสู่โลกของบล็อกเชนได้ ฉะนั้น เขาจึงสามารถประยุกต์ใช้ Crypto Wallet เนี่ยมาทำอะไรได้อีกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น ปัจจุบันก็สามารถใช้เป็น Digital Identity ได้ เพราะว่ากุญแจจะมีหนึ่งเดียวเนาะแล้วถ้ามันอยู่ที่ตัวเรา แล้วก็ทรายด้วยข้อมูลที่เป็นความลับเรียบร้อย ก็จะสามารถยืนยันว่าเป็นตัวเราได้เสมอ นะแล้วก็ เป็นใช้ identity ใช้เป็น digital profile ก็ได้ อย่างเช่นในกระบวนการการขนส่งสินค้านะครับก็จะจากสมมุติว่า ship ของจากต่างประเทศมาแล้วมันจะต้อง transit ในแต่ละจุดเนี่ย การที่มีตัว digital identity เนี่ยที่ทำงานบนบล็อกเชนเนี่ยเวลาที่ยิงเข้าไปแล้วเก็บบนบล็อกเชนเนี่ยมันจะทำการเขาเรียกว่ายืนยันได้ว่าอันเนี้ยคือของชิ้นเนี้ยมาถึงจุดเนี้ยแล้วจริง ๆ เพราะว่ามันมีการ sign transaction ในแต่ละจุดเข้ามาเรื่อยๆ นะครับฉะนั้น มันก็ไม่สามารถจะไปปลอมแปลงธุรกรรมได้ เพราะว่าแต่ละตัวมันเป็น unique หมดเลย Offline wallet มีจริงไหมต่อเนื่องมาจาก ดิจิตอลหยวนเนาะอันนี้มันเป็นรูปหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไง ก็คือ เขาบอกว่าพยายามจะทำให้มันออฟไลน์ได้ เพราะว่า เราเข้าใจว่าบล็อกเชนจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมแต่คนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือพื้นที่ที่เข้าไม่ถึงทำงานยังไง ก็ยังสามารถที่จะทำได้ เพราะว่า offline wallet สามารถเก็บเพียงแค่ private key แต่ว่าตัวที่ไปทำงานด้วย interact ด้วยเนี่ยตัวนั้นน่ะน่าจะต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้ว อย่างเช่นร้านค้าที่รับโอนหรือว่าตัดเงินจากบัตรอย่างเงี้ย ก็จะต้องทำการต่ออินเทอร์เน็ตเพื่ออะไรเพื่อส่งคำสั่งเข้าไปในบล็อกเชน ฉะนั้นบัตรจึงทำหน้าที่เพียงแค่ sign transaction ว่าโอเค ฉันจะจ่าย 20 บาท เท่านั้นพอ ฉะนั้นตัวบัตรไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ อย่าเข้าใจผิด อินเทอร์เน็ตถูกตัด โอ้คำถามยอดฮิต มี crypto wallet แล้วอินเทอร์เน็ตถูกตัด ผมจะทำยังไงดีครับ ปัญหานี้ขอให้คิดง่ายๆว่าถ้าอินเทอร์เน็ตถูกตัดนะครับ ระบบการเงินปัจจุบันล่มก่อนคริปโตนะครับ ลองคิดสภาพนะครับ ATM ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ธนาคารที่เป็นเคาน์เตอร์ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็ถอนเงินไม่ได้อยู่ดีนะครับ ฉะนั้นอย่าไปคิดมันเยอะครับ เรื่องนี้ข้ามไปได้เลย เอาเป็นว่าระบบการเงินปัจจุบันเนี่ยพังทลายก่อนแน่นอน เล่าเรื่อง Om Wallet สั้นๆนะครับ ก็บริษัท ออมแพลตฟอร์มเราก็ทำ solution ขึ้นมาหลายตัวนะครับ จะมีตัวที่ใช้ดู transaction ในบล็อกเชนก็คือชื่อว่า Om Explorer บน Om Chain ของเราดูบน Om Chain นะครับทำ tokenization platform tokenize เนี่ยหลายคนอาจจะสับสนว่าโทเค็นกับคริปโตต่างกันยังไง จริง ๆ แล้ว ตัวบล็อกเชนเนี่ยสร้างโทเค็นขึ้นมานะครับสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาเรียกว่าโทเค็นแล้วถ้าตัวไหนมันใช้แทนเงินก็เลยเปลี่ยนจากคำว่าโทเค็นเป็น coin หรือเป็นคริปโตเคอเรนซีเท่านั้นเองโดยคอนเซปต์ฉะนั้นโทเค็นเนี่ยก็จะสามารถ represent ได้มากกว่าการเป็นเพียงแค่คริปโตเคอเรนซีนะครับอาจจะเป็น point ก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เราได้ประยุกต์ใช้ไปในอีกหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำตัวรถเมล์ RTC เดี๋ยวจะเชิญมาเล่าเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญมาเล่าต่อนะครับไม่ว่าจะไปใช้ในตัวโปรเจกต์ C-Coin ของ Central แล้วก็ ตัวที่เป็น พายัพ Wallet นะครับจะให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆแล้ว ตัว wallet crypto wallet เนี่ยสามารถทำงานได้มากกว่าเพียงแค่เก็บคริปโตเคอเรนซีนะครับ โอเค